สวัสดีครับ ผมนายสุวชา พรพรหมประธาน รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ชิ้นงานที่จะมาทำในครั้งนี้คือ แกนเบาะนั่ง เริ่มต้นคำสั่ง File New Part ให้วาด Circle ลงบน Top Plane ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลลิเมตร จากนั้นทำการ Extrude ขึ้นมา สามร้อย มิลลิเมตร Thin Feature หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นให้ทำการสร้าง Plane โดยห่างจากด้าน Top Plane Offset ขึ้นมา สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สร้างวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตร Extrude ขึ้นมา ยี่สิบห้า มิลลิเมตร Thin Feature หนึ่ง มิลลิเมตร จากนั้นทำการ Loft โดยเลือกขอบด้านนอกของวงกลมของชิ้นล่างและชิ้นบน โดยให้ตำแหน่งใกล้เคียงกัน เพื่อป้องกันการบิดเบี้ยวของการ Loft จากนั้นให้ใช้คำสั่ง Shell ขนาด หนึ่ง มิลลิเมตร เลือกด้านบนและด้านล่างผิวของที่เราทำการ Loft ไว้ จากนั้นให้ทำการใส่สี ชิ้นงานแกนเบาะนั่งของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ